สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ปาย have CPU นะครับวันนี้กลับมาเจอกันแล้วกับการ test สเปคนั่นเองฮะดังนั้นเนี่ยวันนี้ครับก็เป็นไปตามที่ใครหลายคนนั้น request มานะครับมันคือ 9800 X3D เจอกับ 9700X บนการ์ดจอ AMD ที่ว่ากันว่าแรงที่สุดนะ
อืม
ดังนั้นวันนี้เป็นคิวของค่ายแดงละแต่ว่าวันนี้เรามาในมุมของ CPU กันบ้างว่า CPU สุดท้ายแล้วเนี่ย X3D เนี่ยมันมีผลไหมมีหลากหลายเกมรวมถึง benchmark ให้ดูด้วยนะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเลือกแค่ 9700X ชุดน้ำ Aorus บอร์ด X80E
อืม
900XT RAM 32 Storage 1 T พวกเนี้ยมันก็จะอยู่ที่ 65,000
65,000
65,000 แต่ถ้าสมมติว่าพี่เปาครับผมอยากได้ 9800 X3D ได้ 72,000 ดังนั้นวันนี้ 9800 X3D แพงกว่า
7,000
7,000 Full HD Extreme ใช่ปะ
ครับพลังดิบ
Full HD Full HD Extreme
ครับ
พลังดิบกัน
อืมต้องมาเพ่งอ่ะ <laughs> ก็โฟกัสที่เครื่องนู้น
Frame time เขาบอก X3D จะนิ่งกว่า
ใช่อันนี้การ์ดก็วิ่งเต็มแล้วนะครับ
เต็มแล้ว
อืม
ก็เฮด benchmark เลยอะอย่างนี้เลยอะชัวร์กว่าอ่ะ2 2 3โอ้โห
218เอา
อันเนี้ยสังเกตว่าทุกอย่างมันแบบว่าเดิมๆหมดเลยนะอันเนี้ย
อืม
5.2 กับ 5.5 เนี่ยเอา FiveM เลยแล้วกันอ่ะ
ได้ Full HD
อ่าฮะ
on X2 Very High หมดเลย
อ่าฮะ
นะครับ
ฟึบฟึบ Full HD on X2 เหมือนกันใช่ปะ
On X2 ที่เหลือเป็น Very High หมดเลยนะครับ
เหมือนกันอ่ะไอคิวเปิดก่อนเดี๋ยวมายืนใกล้ๆกันก่อน
นี่
มุมแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะไอคิวเปิด 97 L 8 X
107โอ้โหมัน170อะนะ <chuckles>
Full HD Very High นะ
Full HD Very High ครับ
<gasps> เนี่ยอยากให้ต่างต้องอย่างเงี้ยมีผลเลย
ใน FiveM
ใน FiveM นี่ผมไม่ต้องขับรถไม่ต้องอะไรเลยนะ
อืม
จบเดี๋ยวนี้คือจบไม่ต้องพูดเยอะคือถ้าอย่างเงี้ยจะวงไฟจะที่หนงที่ไหนอะไรยังไง
ก็จะอย่างนี้
เกมนี้ FiveM เป็นของ X3D
โอ้โห
เยอะ
70 60 เฟรม
เยอะ เอาง่ายๆคือเปลี่ยนการ์ดจอไม่ได้เท่านี้
อ่า
ถูกต้องไหม
อัพ CPU อย่างนี้ดีกว่า
ถ้า 7,000 เนี่ยไปเปลี่ยนการ์ดจอไม่เพิ่มเท่านี้นะอัพ CPU เห็นไหมนี่แหละที่มันจะต่างกันต่อไปเป็นเกมอีกอันหนึ่งที่เป็นแนว
อืม
e-sport
ครับ
หรือว่า PUBG เราอาจจะเซตที่ Full HD
Full HD Very Low หมดเลยอ่ะ
เนี่ยลงโอ้โหตะโอ้โหคิว
เป็น100เฟรมนะครับ
ต่าง2เบิ้ลว่ะ
อืม
อีคิวเวอร์จัดเฮ้ยโอ้ไอ้เยอะไปแรงชิบหาย
แรงจริงๆไม่ครับ
การ์ดจอมึงไม่ bug ใช่ไหมคิว จอมันดึงการ์ดจอเต็มด้วยอ่ะ
อืม
มันดึงการ์ดจอไปด้วยเหรอ
กินการ์ดจอน้อยกว่า
แม่งออกมาเป็น100เฟรมอ่ะรีดออกมานี่ต่างกันเนี่ยโอ้โหตายคู่อ่ะตุยกูจะตุยกูตุย
โดนยิง โอ้ยโดนยิง
ต่างกันเป็น100เฟรมนะ
ครับ
ต่างกันเป็น100โอ้โหนี่คือ Full HD Very Low นะครับ 7,000 อย่างเงี้ยถ้าใครเล่น PUBG อย่างเดียวถือว่าคุ้ม
ครับอืม
วาโลไหม
ได้ครับวาโล
คือมันยากตรงที่ว่ามันโอ้โหไอ้เย้ยเอ้ยมันสูงคู่ไอ้คิว
ส่งคู่ครับ แต่อันนั้น
อ่ะ
<chuckles> จะสูงกว่า
อันนี้สูงมันมีความแข็งแรงกว่าคือ1,000 เฟรมนะ
ครับผม
เห็นปะ
เอออยู่ด้วยกันพอดี
เอาอยู่ด้วยพอดีเหรอเดี๋ยวดิ
ตรงนี้ก็ได้ครับ
เอาอยู่นี่ก็ได้อะเอาแบบตรงนี้ก็ได้อะดื้อๆเลยอะเอา
อืม อ๋อโอเค
กู
เท่าไหร่ครับ
800 900
ของผม500 600
ใช่เหรอ
อืม
800 900กับของคิวครับ
ของผม500 600ครับ
มี4ด้วย
ใช่ครับ
ดูของพี่เปาสิ ของผม700 800 700 800 700 800 700 800โอเค
อืม
อันนี้จะ real world ไหม
เรียวเวอร์ดีกว่าครับเหมือนกันนะ Texture Ultra ที่เหลือเป็น High ที่ Full HD นะครับไป
นี่ Full HD นะ
ครับ
อ่ะคิวเปิด
150เอ้ย
ต่างไหมต่างแยกออกไหมไม่รู้เอา
<laughs> เมื่อกี้ไม่รู้สึกว่าต่าง <laughs> ไม่คิดว่าจะ 40 เฟรม
แล้วความโหดร้ายของมันคือมึงต้องเล่นที่ Full HD กับ 9070 XT เอาเครื่อง 5-6 หมื่นนะมา
ใช่
test Full HD ด้วยนะ
ใช่ครับเมื่อกี้วิ่งมาเลยเอ้ยเหมือนกันเลยเท่ากันเลยแน่นอนอะไรเงี้ยแน่นอนเท่ากัน
เนี่ยมันจะไม่รู้สึกเอานะเนี่ยเอา
อืม
ตรงๆแต่ว่าถ้ามันมีความสุขทางใจก็ต้องจำคือรู้ไหมว่าทำไมเครื่องมือนี้ถึงออกมา เพราะคุณไม่สามารถวัดด้วยตาเปล่า
ค่ะ โอเค
ทำไมถึงมีไม้บรรทัดวัดหน่วยเป็นเซนติเมตรเพราะคุณไม่สามารถบอกได้ว่าไอเนี่ยมันกี่เซน
อืม เพราะ อา
มันเลยต้องมีหน่วย indicator ขึ้นมา frame rate ก็เช่นกัน
ครับ อืม
ถูกต้องไหม
ครับ
200 กับ 150 แยกออกไหมอะไรไม่รู้ผมไม่รู้ล่ะทุกคน happy ที่ตรงไหนผมไม่รู้
อา
แต่ผมให้ดูว่ามันต่างกันแค่นี้ Ghost เนี่ยผมว่าน่าจะเห็นนะนึงนะ
โก
Ghost Full HD off off ภาพเป็นอะไรเอา very low ไหมเอา ต่างไหม ต่างแต่วงเล็บนะ ต้องเป็น Full HD very low เท่านั้นนะจ๊ะ เพราะถ้า เป็น Full HD ปรับสุดอาจจะไม่ต่างเท่านี้โอ้โหยาก condition ยากมากเงื่อนไขยากมากแล้วต่างแบบนี้มึงไม่ต้องต่างก็ได้คือ40เฟรมบน200กว่าเฟรมเนี่ยนะไอ้เหี้ยมันแยกไม่ออกแล้วหรือเปล่าปะเอาสมมติว่าเป็น
อืม ก็
very high
Very High ครับสุด
very high อ่ะ
ครับ โอเค
ปึ๊บ เนี่ยพอไป very high ก็ไม่ต่างอ่ะ Full HD very high ไม่ต่าง
อืม
ชนะไหมชนะมัน10กว่าเฟรมปะ ถ้าเป็น
อา
4K เอาเป็น 4K 4K very high แล้วกัน 4K สุดแล้วกัน
4K สุด อืม อา
นั่นไง
<laughs>
เป็นไงล่ะมึง
เนี่ยซื้อเครื่องกันอย่างงี้ไปต้องเล่นอย่างงี้ <chuckles>
มันต้องเล่นอย่างนี้
ต้องปรับอย่างงี้
อันนี้คือ real world test คือ 4K very high คืออย่างนี้
ใช่ต้องปรับอย่างงี้ถูกไหม
เดี๋ยวเราน่าจะชัดนะ
อานี่เป๊ะเลย
ซื้อเครื่องคอม60,000แล้วมานั่งเล่น Full HD ปรับสุดมันอยู่ที่ความสบายส่วนบุคคลใช่ส่วนบุคคลส่วนบุคคลจริงๆแล้วแต่คนนะอ่ะ132ครับ
จริงครับ 127
เนี่ย very high
อืม นิดเดียวเอง <chuckles>
เอา
ผมว่ามัน
เอา very high เอา
โอ้ย <chuckles> อยากเห็นต่างเยอะไหม
ยังไง
Very low ครับ
เอา very low อ่ะอยากเห็นต่างเงี้ยต้อง very low อ่ะได้ very low จัดไป very low
Very low Very low อ่ะไป
อันนี้ very low นะ
ครับ
โอ้โหภาพกูไม่เหมาะกับราคาเลย
ไม่เหมาะเป็นเกมนี้นะ
เอาต่าง
<chuckles>
ต่าง ต่าง
<laughs>
<laughs> งั้นเรามาหาตรงกลางกันเอาลอง
อ่ะ เออ
2K very high ก่อน
อ่ะมา
มา
<chuckles> 2K ใช่ไหม
ใช่ 2K ก่อน แล้วก็เป็นเที่ยซื้อคอมมาขนาดนี้ต้องเป็น very high ดิวะ
Very high อ่ะ
ใช่ไหมคิวอันนี้คือ
ครับผม
real world test เนี่ย
ใช่
เอาเหอะ
<laughs>
โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมอันนี้คือ
เออ อ่ะ
เครื่องอย่างเงี้ยควรปรับอย่างนี้
ครับ
เอาคิวมึงขับม้าไปตรงนี้ไม่ขี่ม้าไปตรงนี้
ไป
อันนี้คือ suitable ที่ควรจะปรับ
อ่ะ Full HD ครับ
ไอ้พลังดิบไปเลยอ่ะ
เอาไปเลย Full HD ต่ำสุด
ก็แต่อย่างนี้แหละมึงจะให้มันต่างไง ก็ประมาณนี้อันนี้คือต่างนะโอเคไหม
และเกมนี้ต่างไม่เยอะด้วยนะ แม่
เห็นไหมแต่การ์ดมันรันเต็มดีนะ
อ๋อ
ไว้ดีสุดก็ได้อะ
รูป
เมื่อกี้เป็น very ultra กันนะ
Ultra
โหแค่แบบ ultra ก็ไม่ต่างแล้วมั้งผมว่า
อ่ะ upscale ด้วยไหมไม่เหรอครับพลังดิบโอเคพลังดิบ
ไม่เปิด พลังดิบโอเค92 3 เฟรม4 เฟรม
<laughs>
ต่างเท่าไหร่วะ
หนึ่งมั้ง <laughs>
frame time ดูดีกว่านะ
อ๋อใช่ใช่
9,000 ไป 3D ดูดีกว่านะ
ไม่ยึดยือนะครับ
นิดนึงนิดหน่อยแต่ก็ไม่รู้สึกว่าต้องแบบว่า
มันก็หลัก
ผมไม่รู้ว่าผมแล้วทุกคนจริงๆคนดูผม
millisec เอง
test ให้มันต่างไปแล้ว
ตาจะบอด
ผม test ให้มันต่างไปแล้ว
<laughs> ครับ
ไอ้เดีย Delta Force
อ๋อนะครับ
setting อันนี้เอายังไงครับคุณคิว
เอาแบบ
เอา Full HD
Full HD
เอา low เวทแล้วกัน
Low เลย
low เลยอะปิด
อ่า
frame gen ด้วยอะ
ครับผมอ่ะ
Full HD low เพื่อให้มันต่างนะเอาที่ Full HD low สำหรับ Delta Force
เดี๋ยวนะ
มึงก็สูงแล้วไม่ใช่เหรอกูสูงกว่า อุ้ย
มันจะ
โอ้ยกูรั่วเลยมันแยกไม่ออก
มันก็ต่างแค่นี้นะ
ก็นั่นแหละ
นะครับ
ต่างไหมต่าง
ต่างละต่างละ
ย่องๆไปด้วยกันเนี่ยอะ
อ่า
ดังนั้นวันนี้ main point ของวันนี้อันนี้คือตัวรอง 9700X สิ่งที่หลายๆคนอาจจะหลงลืมไป
ครับผม
เนอะ8 core 16 thread cache 40 เมกต่อมาเจอกับ CPU ที่ว่ากันว่าเล่นเกมที่ดีที่สุดโดยที่ไม่ต้องปรับอะไรมากมาย
อืม
นะ 9800X 3D
ครับยอดฮิตยอดฮิต
ยอดฮิต
นี่ครับ
8 core 16 thread
อืม
Turbo 5.2 โดยที่เราเองก็ใช้การ์ดจอ
เหมือนกัน
900 XT 16 กิกเหมือนกันก็คือเป็นการ์ดจอสูงค่ายแดงนั่นแหละ
ครับ ครับ
เมนบอร์ดวันนี้ก็ X80E Carbon Wi-Fi MSI MPG เอาตัวบนไปเลย
บอร์ดโหดแล้วเนี่ย
ผ้าจ่ายไป 18 เฟสไปเลย
ครับ
แล้วก็ based on RAM เท่าไหร่วันนี้ 32 กิก DDR5 bus 5 6 ปกตินะครับ
อา
ชุดน้ำ Aorus Waterforce 2 360 ปกติ
อืม
นะครับอันนี้ชุดน้ำปกติว่าไม่ร้อนทั้งคู่
ครับผม อา
นะครับ Storage ก็1เท
ครับผม
read 6,000 เมกกันเองนะครับ Power Supply ก็ 850 วัตต์ 80 วัตต์ Go MSI MAGA 850 GL
โอเค
ว่ากันไปตรงนี้ คือสรุปง่ายๆ คือเดี๋ยวสรุปเลยแล้วกันครับ ถ้าเป็นพวกแบบว่า Valo CS2 FiveM PUBG X3D ด้วยประการทั้งปวงถ้าคุณชอบนะ
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าคุณจะไปเล่นเกมอย่างเช่น Delta Force Helldivers Red Dead The Last of Us Monster Hunter Wilds เนี่ย
อือฮึ
ถ้าเราใช้ 9x3D 900 XT เราคงเล่นเกมที่ 2K 4K เนอะ Very High เนอะ
แน่นอน
เพราะว่าให้มันเหมาะสมกันกับราคา
ใช่
ให้เหมาะสมกับเครื่องเราซื้อมาเสียตังค์5-6 หมื่น
อืม
หวังว่าไลฟ์นี้คงมีประโยชน์กับคนทั่วไปนะท่านผู้ชมครับ จนกว่าพบกันใหม่นะ ถือว่าเคลียร์นะ อันนี้ผมน่าจะพูดเป็นวนผมว่าผมทุกคนเข้าใจมือผม
<laughs>
กูพูดจนกูไม่ไหวแล้ว จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้า
<laughs> ครับ
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ